ฮัลโหล สวัสดีครับ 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 สบายดีครับ คนสบายดีไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ไลฟ์นาน ไม่รู้จะพูดอะไรเลย วันนี้เพิ่งมาเล่นฟิตเนสเสร็จนะครับผม แล้วก็มาไลฟ์ เพิ่งเล่นฟิตเนสเสร็จเลย แอบเหนื่อยนิดนึงครับวันนี้ <laughs> แอบเหนื่อยนิดหน่อย นี่ก็ไปเรียนมานะครับ เรียนแล้วก็มา เข้ายิม แล้วเดี๋ยวก็ จะกลับบ้านนะครับ จะกลับบ้าน ทำอะไรกันอยู่ครับ ออกกำลังกายบ่อยๆจะได้แข็งแรง สิ ฮู้ <laughs> ฮู้ สายัง กินข้าวหรือยังครับวันนี้ผมเพิ่งกิน แต่แค่มื้อเดียวนะครับ กินอกไก่ไป2ชิ้นแล้วก็กินไข่ต้ม2ฟอง ตอนนี้ก็แอบหิวนิดนึง ไม่นิดไม่น่านิด <laughs> หิวอยู่ ระดับหนึ่งเลย Can you speak Aku Cinta Kamu? Can you say มิงกะลาปา มิงกะลาปา Coolers Coolers คิดถึงทุกคนนะครับผมเดี๋ยวจะได้เจอกัน วันที่ 7นะครับ เดี๋ยว มีงานนะครับมีงาน มินอวอร์ดนะครับผมก็ มาหากันได้นะครับแล้วก็มี บูธด้วยนะครับผม บูธเพมโมนะครับบูธที่17นะครับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเริ่มขายกี่โมงน่าจะ 10 โมงนะครับ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกปีจะขายประมาณ10 โมง ก็ ฝากแบบว่าแวะมา เยี่ยมเยียนแวะมาอุดหนุนที่บูธเพมโมด้วยนะครับบูธที่17นะครับผม เดี๋ยวออกไปหานะมันมี เวลาอยู่นะครับประมาณ ผมจะได้ผมออกประมาณแบบ บ่ายสองกว่าไม่แน่ใจบ่ายสอง บ่ายสองสี่สิบไหม อาจจะไม่แน่ใจนะครับแบบว่าแต่ว่าผมเห็นเขาแบบปล่อย ตารางเวลาที่แบบว่าศิลปินแต่ละท่านแบบจะออกไปนะครับผม ก็ คิดถึงทุกคนมากๆจริงๆนะครับ รอเจอนะ รอเจอนะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลยแบบว่า ฝนเพิ่งหยุดตก แล้วก็ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ บรรยากาศแบบน่านอนมากตอนนี้ วันนี้เจ็บอยู่ที่ประมาณกี่โมงครับ คือตอนนี้ผมแบบออกไลฟ์ไม่ได้ครับผม เพราะว่าถ้าออกไลฟ์ก็คือปิดไลฟ์ไปเลยผม แบบว่า ไปดูในที่เขาแบบปล่อยรายละเอียดมาครับแบบมันอยู่ในไลน์ผมไม่แน่ใจว่าลงช่องทางไหนอะครับ ฝากไปดู แบบผมจะไม่ผิดมันประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งบ่ายสองสี่สิบเลยสักประมาณเนี้ยครับผม นะครับ มัมมี่ทุกทุกคน พี่ปิง can you wish me a happy birthday Happy birthday Have you ที่รักซินเจ้า FC จาก ประเทศลาว
ให้นีออนส่ง
สบายด
ออกี ว่า เอบอกให้ที่ห้องเรียนและไม่สามารถฟังสิ่งที่ได้ ก็ officer recommend ว่า
ส่งจุ๊บหน่อย
get out of window อย่าลงเรืออย่าลงเรือ
แล้วก็วันเกิดผมนะครับ จัดวันที่ 21 วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนเดือนนี้นะครับผม ก็มี 500 ที่นะครับ ใครที่แบบว่า ลงมาแบบ ทัน ก็แบบ ก็ผมเห็นรายชื่อนะครับ มีประมาณ 500 คนนะครับผม แต่ก็เหมือนมีรายชื่อที่มันเป็นแบบว่าแบบสำรองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆอะอยากให้แบบทุกคนได้มาจริงๆนะ แบบว่าแบบอยากเจอแบบทุกๆคนอะไรเงี้ยแบบเขาอุตส่าห์แบบอยากมาหาผมแล้วอะไรผมก็เลยแบบรู้สึกเหมือนแบบว่าอยากให้เขาได้แบบมาเจอเราแบบ ครบๆทุกคนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าบางทีมันก็แบบ ก็อยากเจอทุกๆคนครับผม ไม่ได้ไปแต่ส่งใจกับของขวัญไปนะลูกโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากเลยนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะ แบบไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะแบบเมื่อไหร่ก็แบบ เราเจอเสมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ กุญแจของผม น้องฮาชิปุ ไม่เอาดีกว่า พูดไปแล้วเดี๋ยว แฟนคลับซื้อมาให้ตึมเลย ลืมไปว่าที่บ้านแบบเหลืออีกเยอะมาก เดี๋ยวมาอีกทีแบบโอ้โห ล้นบ้านเลย อุ้ย Can you say มาฮาวคิตะ มาฮาคิตะ ไม่ได้ไปนะพี่ปิง เดี๋ยวขอพรไปให้นะแล้วพี่ปิงนะ ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เจอกัน อุ้ย ยุ่งเยอะจัง ยิ้มหวานให้กล้อง Hola mami Hola mami สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทุกวันนะคะ ขอบคุณมากครับ เช่นกันนะครับ มามิ สบายดีนะครับ ทุกวันนี้ก็ อากาศก็ ร้อนเหมือนเดิม ก็ระวังด้วยนะครับ ระวังแบบ ฝากแบบว่า แบบทากันแดดอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แบบว่าเผื่อแบบ ผิวแบบ เดี๋ยวผิว คล้ำดำนะครับ แต่ช่วงนี้ผมว่าผิวผมเริ่มกลับมาแล้ว ช่วงนึงแบบ ผม คล้ำๆนิดนึง เพราะว่าแบบ ตอนแรกแบบซ่าไง แบบไปตีเทนนิสแล้วแบบไม่ใส่ปลอกแขนไม่ใส่อะไร โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก ไปตีแป๊บๆชั่วโมง2ชั่วโมง โอ้โห พอแบบมันสะสมอะครับทุกคน มันแบบ โอ้โห คือผิวสีแบบ ตัดเลยแบบตรงเนี้ยดำปึ๊บเลย ดำแบบดำแดงครับ ดำแดด ชิตาชิตา ตื่นเต้นเหมือนกันนะจะอายุ21แล้ว แต่ก็จริงอย่างที่เขาว่านะว่าแบบ ตอนแบบก่อนผมจะ20นะผมรู้สึกนานมากเลยอะแต่พอ20มา21นะรู้สึกเร็วมากแบบ เฮ้ย เพิ่งเหมือนรู้สึกเหมือนเพิ่งจะ20ไปเองนะแบบเฮ้ยแบบจะ21แล้วอะ แอบงงนะแบบ เร็วอะ ผ่านไปไวเหมือนกัน แล้วเขาบอก20ถึง25เนี่ยจะแบบผ่านไปไว จริงเหรอ แต่ก็ เริ่มเชื่อนะเพราะรู้สึกว่า20มา21แบบ เร็วจัง รู้สึกเหมือนเพิ่งจะจัดวันเกิดไปปีที่แล้วเอง เวอร์ไปไหม ปิงปีสี่แล้วครับปิงเรียนใกล้จบแล้วปีสี่แล้วนะครับ ฝากทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พอขึ้นเลขสองแล้วมันจะดูไวมากโอ้ จริงเหรอครับ อีกตอนนี้เราต้องแบบ ซึมซับกับ ช่วง เรื่องอะไรนะ ช่วงแบบ moment ท้ายๆของอายุ20นะครับเหลืออีก2วันน่ะเอ้ยสี่ห้าเหลืออีกวันเดียวเอง วันนิดๆจะ21แล้วนะ จะเป็น จะเป็นอะไรดี อายุ21จะเป็นอะไรดีครับ21เป็นพระเอกไง21เออ21เนี่ยเป็นพระเอกแล้ว <laughs> 21เป็นพระเอกแล้วนะ ไม่ครับไม่ น้องปิง ไม่มีครับน้องปิงไม่มี ไม่มีน้องปิงนะครับ ปิงกินข้าว ยัง ยังบ่ได้กินเลยครับ ยังบ่ได้กินเย้ย <laughs> พี่กิดกามปู ถ้าฝั่งเนี้ยอ่ะถ้าฝั่งเนี้ย อืม มีพิราบมากมีพิราบนกพิราบเหรอครับมีพิราบ มีแก้ม น้องปิงพูดอีสานหน่อย ว่าวบ่ค่อยเป็นนะครับ นี่พูดมั่วเป็นไง แซบอีหลี แซบอีหลี มีอะไรอีกอะ มากินข้าวฮักอัมเดอร์อายเออมั่ว โอ้โหแบบ ถ้าผมเป็นพระเอกนี่แบบ ผมเป็นพระเอกนี่ มัมหมี่ทำยังไงครับเนี่ยแบบ ตายแน่ มัมหมี่ตายเรียบ หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผมเป็นพระเอกอะ มัมหมี่จะขอน้องปิงคืนไหม แต่ก็ ถึงขอก็ ไม่ให้ครับ เราเล่นเราเล่น ขอสามท่านน่ารักเหรอครับได้เลย สามท่านน่ารัก บอกแบ็กบอกแบ็ก เดี๋ยวก็ ผมจะไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตไปทานข้าวนะครับเพราะว่าแบบยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย ขอไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ เดี๋ยวไป รับประทาน อาหารก่อนนะครับ บายบาย ไว้เจอกันนะ เจอกันวันที่7นะครับ คิดถึงทุกคนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย